อ่ะพ้อกันอีกแล้วครับ
ครัว ครัวบ่าวชาญ
เปลี่ยนชื่อช่องแล้วเด้อครับช่องนี้ ช่องช่องอิหยังก็
ครัวบ่าวชาญ
อินดี้
ครัวบ่าวชาญนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ พบพ้อกับเชฟโต้งคือเก่าคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ยังกินเชฟ
ต้มไก่
ต้มไก่ต้มไก่ต้มหม้องใดมันสัดส่วนหม้องใดมัน วานนี่ก็ต้มไก่บ่แม่นบ่
แม่น
โอ้
มื้อนี้เข้าเข้ามื้อนี้เข้า
ต้มหัวเข่าว่าซั่นโอ้ไก่มีฮอดหัวเข่าเว้ยโอ้ ที่บ่ได้ตีเข่าอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นบ่ต้มเข่าไก่
คอคอมัน
อิหยังนี่เฮ็ดอิหยังนี่
สิเฮ็ดแจ่ว
โอ้แจ่วแจ่วหยังแจ่วเปรี้ยวแจ่วอะไร
แจ่ว เปรี้ยวหวาน
เบิดหั้นบ่พริก
แม่น
อ๋อ แจ่วเปรี้ยวหวานว่าซั่นกินกับต้มหัวเข่าไก่ เป็นจั่งใดน้อหัวเข่าไก่
คอไก่คอไก่
อ่า
อันผู้อยู่ข้างในอยากอยากเล่นนำก็บ่ออกมาเดะบาดนี้
นี่เชฟบอกว่า นี่หน้าเชฟเด้อครับหน้าเชฟโต้ง เบิ่งโลดหุ่น
เบิ่งแต่หุ่นก็รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บ
เบิ่งแต่หุ่นก็รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บอะ
เอาไปอย่าให้น้องมันเด้อ
อือฮึ อ่ะอวยไปทางพู้นครับพี่น้อง อวยไปเบิ่งต้มเรา อันนี้เชฟชาญ กำลังคนอยู่ นี่สองหม้อเลยครับ โอ้ยสิสุกแล้วตัวนี้ โอ้มาถ่ายช้าตัวนี้ นี่แหละครับต้มหัวเข่าไก่หรือคอไก่ มีเนื้อนำบ่น่ะโอ้มีเนื้อพร้อม สดร้อนร้อน กินไก่ดูหลายบ่แม่นสิเป็นเกาต์บ่เนาะบัดนี้
บ่บ่แม่นอันเมื่อยอยู่นี่บ่บ่แม่นว่าโรคเกาต์บ่
อืม ปวดขาปวดแข้งนะครับพี่น้อง
เก็บไปยืนถ่ายหันให้แน่
อืม
กด กดถ่ายภาพถ่ายภาพอัน เฮ็ดเป็น
โอ้ย้อนแสงเด้อ
ปกนะ
ย้อนแสงเด้อพี่น้อง
เอามาให้ก็ได้
ทั้งที่บ่ได้ย้อนแสง
แล้วสิเฮ็ดเป็น
เนี่ย
เฮ็ดภาพปกภาพปก ถ่ายรูปถ่ายรูป ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอันคงก็ไม่แย่งข้างล่าง
นี่ดิ
อืม
อันบ่แม่นบ่
โอเค
หือ
ใกล้ได้กินแล้วตัวนี้โอ้ยมาช้าโพดเนี่ย ตากล้องคานอนอยู่ครับพี่น้อง <laughs> มื้อเช้านี่ตื่นเช้าโพด ตีสาม เขามาส่งไข่ โอ้ปลุกประมาณสามสี่สายนี่ล่ะ
ซอยซอยผักนี่
อ่าไปซื้อกระเทียมมาให้เขาวะ
อ่า ต้มไก่สุกแล้วเด้อพี่น้องใกล้ได้กินแล้ว เหลือทางนี้ ทางนี้อั่นบ่าวน้อยบ่าวหัวหัวหล่อนบ่าวทีม
สิบบาท
ทางนี้ เอาหัวหล่อน ไอ้ลูกมือเสียบโต่ง
เอามึงมึงเฮ็ดตะเกียวมึงจึงเฮ็ดแซ่บ
ลูกมือเสียบโต่ง
เจ้าอีหยัง
เนี่ยผู้ใดที่ซอยผักบัดนี้
เดี๋ยวทางนี้เอง
เนี่ยเสียบเปลี่ยนมาซอยผักให้ลูกมือไปตำแจ่ว
โอ้ยเสียบ
ตำเจียวเนี่ยเลยวะตำบักพริกกินมุน <laughs> กระเทียมยังไม่เป็นอย่างอยู่
อืม ย้อนแสงจักหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมถ่ายก่อนครับ อืม จั่งใดนี่ โอ้ โอ้ตำแห้งหลายตุ้มหูเวียงต้องแรงต้องแรงเลย บ่แม่นพอแล้วบ่
โอ้ยกระเทียมยังไม่แหลกเดียว
อืม
ตำเนี่ยเดี๋ยวกระเทียมไม่แหลกว่ะ
เอากูใส่กระเทียมทีหลังไง
เอาพริกกินมุนแหละ
นี่ครับแจ่ว ซื้อบักนาวมาบ่ล่ะเชฟ
ไว้มือนี้บ่พลาด
เนี่ยเมื่อวานนี่พลาดเด้อครับมื้อนี้ซื้อมาอยู่มื้อนี้ บ่ลืม
มือนี้พร้อม
เนี่ย
ใส่อยู่บ่
ไปเก็บปาดมาหักมัน
นี่ครับเราสิมาถ่ายมาเบิ่งมุม ผักสวนครัว
สวนกูอ่ะ
ผักสวนครัว มีต้นมะเขือเทศต้นบักพริก นี่ไชยาเด้อครับผักไชยานี่เบิ่ง ใบเหี่ยวใบหยังพู้นมีต้นข้างในนำมุมผักสวนครัวเรายังบ่ได้ประสบผลสำเร็จอยู่ เดี๋ยวเบิ่งคือจั่งเพลี้ยสิลงนี่ล่ะครับ <laughs> เบิ่งว่ามันสิได้กินญ้อนบ่ อ่าอวยมาทางแจ่วต่อ
แหลกแล้ว
เฮ้ยบ่พอแล้วบ่ เออ แหลกแล้วทางพู้นก็ ซอยอันนั้นเรียบร้อยซอยหอมเรียบร้อยเด็ดกะเพรา ใส่หอมหอม นี่ครับแล้วการแล้วงานแล้วก็
แล้วแล้วครับ
ขึ้นมาเฮ็ดแนวกิน กินข้าว บ่แม่นข้าวเช้าดอกพี่น้องเอ้ย
ขอบาย
ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงฉันข้าวว่าแม่นฉันเพลพระ
เวลาพากิน
อืมเวลาพระกิน และกินอีกเทื่อก็มื้อแลงพู้นล่ะครับ ยามเช้าก็บ่ได้กินหยัง แต่เช้าเฮ็ดงานแต่เช้า กินกาแฟแล้วก็แล้ว นี่เชฟโต้งกำลังเด็ดกะเพรา นี่อวยมาเบิ่งทางพี้ต่อครับตุ่ม สองหม้อ
เป็นชั่วโมง
อืม ต้มเปื่อยๆนะครับมันยังกินง่าย
เอาหัวกระดูกเปื่อย
หม้อซื้อมาจากกาดบ่หม้อรีวิวหม้อเนี่ย
หมอซื้อมาร้อยเดียว
ห่วย
รวมรวมกับค่าส่งแล้วก็ร้อยเศร้า
ห่วยคือถูกแต่สองใบนี่บ่
บ่แล้วใบเดียว
ใบละร้อยซาวโอ้ถูกแต่ว่า สั่งได้เด้อครับน้ำนั่งหยังก็สั่งนำหยังก็
Shopee
ห่วย Shopee ว่าซั่น หาเบิ่งได้เด้อครับหม้อน้อยๆนี่โอ้ยในการได้เฮ็ดได้ทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นต้มผัดทอดได้เบิด
ตอนแรกว่าสิซื้อมาต้มมาม่า
หุงข้าวได้บ่นี่หุงข้าวนี่
ได้
นึ่งข้าวก็ได้นึ่งข้าวก็ได้
หุงข้าวก็ได้นึ่งข้าวก็ได้นะครับนี่หม้อส่ำนี่แหละ ร้อยเท่าไหร่ก็ร้อยยี่สิบรวมค่าส่ง
แม่น
อันนี้บ่ได้ค่าโฆษณานะครับไปรีวิวให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> อวยมาทางพี่บัดนี้เชฟโต้งซอยบักนาว อืมหอมห่วยๆเลยบักนาว
โอ้โอ้โอ้หล่นหล่นหล่น
คือแล้วบ่เชฟ เป็นจั่งใดแจ่วทางนั้น
ขาบักนาว
ขาดบักนาวครับเชฟซอยไปแล้ว
ปรุงยาเรียบร้อย
จักหน่วยละบักนาว
เอาให้หมดเดี๋ยวนี้
โอ้ยสิบ่ส้มบ่โทบ่เชฟ นะ
หัวละหน่วยก็พอ
อืม
มากันหน่อยวะ
จวดจาด โอ้ยน้ำลายแตกไปท่าเลยเด้อบัดนี้
มา
อืม ผัก ใส่กะเพรานำเด้อครับสูตรนี้มันจั่งหอม สดร้อนๆโล่งคอพู้นเดะเนี่ย
ปาดของหน้ากับปาดทั้งสี่ตัว
เรียบร้อย ผ่านแล้วบ่แก้ว
ใส่บัดนี้ไปเบิ่งแจ่วกันบัดนี้แล้วแล้วบ่แจ่ว
แล้วดิ
โอ้ยแล้วแล้วแจ่วโอ้ เอาเบิ่ง โอ้
ตากล้องซิมมึง
โอ้ได้การเอาซิมซิม
มามา
เนี่ยคือบ่ซิมเดี๋ยวนี้ผู้เฮ็ด
บ่
อืมผู้เฮ็ดบ่ซิมเอาถ้วยพร้อมแล้วตักใส่ถ้วย
ตากล้องบงซิม แซ่บอยู่แล้ว
แก้วน้ำร้อนใส่บาด
ใส่น้ำร้อนจักหน่อย มันจั่งได้อันนี้รสเข้มข้นแม่นบ่
สุดยอด
มันจะมีน้ำหลาย
ต้มน้ำอุ่นใส่เด้อครับ เอาใส่น้ำปลาหลายบ่ได้ มันจะเค็ม น้ำมะนาวใส่น้ำอุ่นอีกจักหน่อย นี่มันก็เข้มข้นแล้วเหลือเติมน้ำอุ่นจักหน่อย
ได้การ
เป็นจั่งใด คือแล้วบ่ต้ม ซิมเบิ่งเชฟ
แล้ว
บ่นึกว่าสิซิม นี่ครับตักน้ำในต้มแล้วมาใส่แจ่ว จั่งบ่เสียรสชาตินัว
เอาถังเครื่องปรุงมาให้เนี่ย
อืม
สวยงามปานท้องเรื่องตามท้องเรื่อง
เครื่องปรุงเครื่องปรุง ขาดเครื่องปรุงในเวลาสิลงมือปรุงนะครับ นี่
วิศวกะ
กะเอาผงนัวเอ้
สาม
บ่แม่นผงนัวรสดี
สาม
รสดี ตามด้วยน้ำปลา นี่ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำปลาต่อมากับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายอืม โอ้ในการแซ่บแน่นอน เสียอย่างเดียวใส่หลายกินน้ำดุ หิวน้ำดุ คอแห้ง เอาช้อนมายืมแหน่นะบัดนี้ ให้ซิมเบิ่งน้ำต้มเนี่ย
เดี๋ยวซิม
อืม
ตะกล้องซิมแล้วบ่
อืมต้อง
เจียวเจียว
แจ่วอย่าฟ้าวซิมเราไปซิมต้มก่อน
เฮ้ยเกี๊ยวบงซิม
อืมแจ่ว
แอบอยู่แล้ว
แจ่วไอ้ผู้ตำแจ่วว่าแซ่บอยู่แล้วนี่
มืออาชีพเนาะ
โอ้ช้อน
บ่ต้องเป่าบ่ต้องเป่า
บ่เป่ามันมาสิกินได้เนาะ อืม
คือแล้วบ่
นัวอยู่ เหลือแต่ใส่ส้มบัดนี้
อ่าเปื่อยกัน
อ่าซิมแจ่วให้เบิ่งก่อนนะ
สดเลย สดเลยแก้ว
อื้อหือ
ตรวจจ้า
สุดยอดแจ่ว ได้การได้การ
มีทอดส้มปลาพร้อมมื้อนี้
อืม
ทอดสมปลาเมื่อคืน
อืม
กินละสองตอน
เมนูมื้อนี้ก็นี่แหละครับมีต้ม คอไก่ เนื้อมีเนื้ออยู่ไก่ก็มีเนื้ออยู่มีคอมีเนื้อ สองหม้อ สมาชิก สอง
ห้าคน
สี่ห้าคน
หกคน
ห้าคน หกคน
หกกับลิง
หา
หกกับลิง
หาคนครึ่งผู้น้อยโพด
มันต้มหม้อเดียวบ่ได้ครับบ่อิ่ม ตั้งหกคนต้องสองหม้อ
มันยังมันหล่น
อืม บักนาวลงบ่บัดนี้
เอาคิม
ปิดก่อน
ล้างฟ้านหน่อย
อ่า ในเวลาปรุงแล้วครับ ใส่ผักหอมใส่บักนาวแล้วบัดนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น
เอาล้างลงในกะละมังล้างหม้อน้ำงุ่มไปน้ำไม่ในหม้อเลยนี่บ่น่ะเออล้างล้างล้างใส่ใบกะเพราก่อน
อืม
ต้มใบกะเพราจนมันจะออกรสหอม
อืมใบกะเพราลงก่อนครับเชฟว่ามื้อนี้ต้มเป็นฝีมือเชฟชาญนะครับมื้อนี้เชฟเชฟโต้งไอ้ตำแจ่ว
บาทมื้อนี้
ซอยหอมอย่างเดียวซอยหอมกับตำแจ่วนิดหน่อย
ตำแจ่วกระเทียมมาเลย
อืมโอ้ยกลิ่นหอมมาแล้วครับพี่น้องเอากะเพราลง
เชฟตวงเชฟตวงสิสิเอาแต่เหือดอกลงในหม้อต้ม
อืม อืม <laughs> เพิ่มความนัวเนาะเฮ็ดจั่งใดอืมหอมมาเลยบัดนี้ครับพี่น้องนี่แหละครับอยู่นำกรุงเทพหากินยากซุมอยากกินต้มปลาต้มหยังก็ต้องตลาดคือเก่าล่ะครับกินต้มปลาไหลนะใส่ใบกะเพราจักหน่อยนี่
มองใส่ปลากันแล้ว ข้าวเหนียวนี่มือ อืม
หอมเนาะ
ดูดหางดูดตั้งหัวหอดหางเลย
ใส่พริกแกงเนาะซดน้ำแดงๆบัดนี้โอ้ยคือสิได้การต้มโดนแหน่จักหน่อยนะครับคอมันยังเปื่อย
ขอเข้ากันนี่เว้ยขอเข้ากับซับเครื่องออกได้เย็น
อืม
มันสับให้มันกินง่ายบ่
โอ้ตากล้องปวดขาเลยเด้อบัดนี้
เอานั่งหัวกล่องไหมจังได้ได้ได้นาทีแล้วยัง
สิบสี่นาทีแล้วนะครับผ่านไปอืมคลิปนี้อาจสิยาวแหน่จักหน่อย
ไปเรื่อยๆครับ
เพราะว่ามาขึ้นมาช้าตากล้องขึ้นมาช้ามันใช้เวลาครับต้มข้อไก่มันบ่เปื่อยมันก็กินบ่แซ่บคือว่ามันต้องไปเปื่อย
เอาไปก่อนก็ได้สิย่างปวดสีแดงเทิงเจียวกระเทียมใส่นี่สุดยอดเลยเด้นี่
แม่นบ่
อืมวันต้มส้มกบนั่นน่ะกำลังเปื่อย
เจียวกระเทียมกับเจียวพริกใส่สุดยอด
โอ้ กลืนน้ำลายแต่ละบัดนี้ <laughs> สิแม่นหิวข้าว
อันเบิ่งหนังเรื่องหยังนี่มึงฟังสปอยหนังเรื่องหยังนี่
ชิมได้บัดนี้
อืม
เอ้อเอ้ย อืมกระเด็นใส่
เป็นจั่งใด อืม สองหม้อเลย
โอ้รสชาติคือกัน
อืม เป๊ะว่ามันตวงมา นี่ขาดความนัวแหน่จักหน่อยใส่อีก เพราะเมื่อกี้นี่เพิ่มน้ำไปแล้วครับ สังเกตน้ำหลายขึ้นกว่าเก่า บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นี่หยุดภาพไว้ได้เพิ่มน้ำจักหน่อย
ลี้ภัยจากคิวบา
สุดจัดสุดจัด
อืม จั่งใดใส่บักนาวบ่บัดนี้ อืม
ปาดมะนาวแนวใดปาดแนวนี้เป็นแต่ก็สิสอนวิธีปาดมะนาวเย็นนี้
ปาดแนวใดครับ
ปาดจั่งซี้มันก็มีแต่อันนี้ตั่ว เม็ดมัน ใส่ผักที่บ้านอยากเข้าแล้ว
อืม หิวแล้วตากล้องก็หิวแล้ว <laughs> ทั้งบ่ปากบ่ติงบ่แม่นหยังเด้พี่น้องหิวข้าว อืม โอ้ใส่ผักหอมลงไปแล้วครับ ให้เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆ
ตากล้องยกมือสั่นตากล้อง
สด สดร้อนๆ อืมใส่ผักหอมลงไปก่อน พูนหม้อหนึ่ง
ไปไปเอาช้อนธรรมดามาขึ้นมาอีกแหน่จักคันสองคัน หามาตักต้ม สดก็แซ่บ
หอมขึ้นมาอีกเท่าตัว หลังจากใส่กะเพราไปแล้วครับมาใส่ผักหอมบัดนี้หอมคักกว่าเก่า
คือหอมแท้บาดนี้
อืม ใส่บักนาวลงไป โอ้ยน้ำลายแตกเลย
ตากล้องมือสั่น
อืมบักนาวกับน้ำลายดีขนาดครับพี่น้อง พูดอ่ะ อ่าหม้อนี่บัดนี้โอ้ นี่เป็นอันเสร็จสิ้นครับใส่บักนาวแล้ว หาผ้าเข้าได้ทันทีบัดนี้ อืม
ไป
อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ เฮ็ดกับข้าว กินเที่ยง กินเที่ยงคือห้าโมงนี่ล่ะ
ก็ยังบ่หาโมงอยู่
กินสวยกินสวย
<laughs> กินสวย เฮ็ดกับข้าว
มันก็สี่โมง
ข้าวเช้าเด้อครับนี่ข้าวเช้า
สี่โมงครึ่ง
สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตาม
ให้แหน่ ช่อง ครัวบ่าวชาญ เพิ่นเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเด้อครับ ชื่อช่องว่าครัวบ่าวชาญ ฝากเพิ่นไว้นำแหน่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ